สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดที่ลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว สรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ อยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของ iPhone รุ่นใหญ่รุ่นท็อปนะครับสำหรับ iPhone สิบห้า Pro Max นะครับตัวเครื่องก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นสำหรับ iPhone รุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นใหญ่รุ่นท็อปนะครับในเรื่องของสเปคก็น่าจะเป็นรองเฉพาะ iPhone สิบหก Pro Max เท่านั้น แต่โดยรวมผมว่าสเปคก็ใกล้เคียงกันนะครับซึ่ง iPhone สิบหก Pro Max ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่กว่าทางด้าน สิบห้า Pro Max คลิปวันนี้ผมมีราคาพิเศษมีโปรพิเศษนะครับมาให้ท่านได้เลือกซื้อกันสำหรับคนที่อยากจะซื้อ iPhone สิบห้า Pro Max ไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวลองมาดูข้อมูลราคาข้อมูลโปรโมชั่นของ iPhone รุ่นนี้กันว่าล่าสุดเดือนมิถุนายนลดราคาเหลือเท่าไหร่ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบห้า แบบนี้ iPhone รุ่นนี้ยังน่าซื้อไหม หรือเราควรที่จะไปซื้อเป็นรุ่นใหม่ดีกว่านะครับ คลิปวันนี้ผมสรุปมาให้แล้วทั้งหมด มาดูสเปคกันนิดนึงนะครับ iPhone สิบห้า Pro Max รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ก็คือจอจะเล็กกว่าทางด้าน สิบหก Pro Max อยู่นิดนึงสำหรับ สิบหก Pro Max จอจะอยู่ที่ หกจุดเก้า นิ้ว ส่วน สิบห้า Pro Max ก็อยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว จอภาพเป็นจอแบบ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ โอ แอล อี ดี ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดก็จะเป็นแบบ Full เอช ดี Plus เลยนะครับ ส่วนกล้องหลังให้มา สาม ตัวเหมือนกันกับ สิบหก Pro Max นะครับ ความละเอียดก็เท่ากันคือ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ประกอบไปด้วยเลนส์ Wide เลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ Telephoto นะครับ มี LiDAR Scanner มาให้ด้วย ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมา สิบสอง ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลก็คือจะเป็นชิป Apple เอ สิบเจ็ด Pro นะครับ ระบบปฏิบัติการก็จะเป็น iOS หน่วยความจำ แรมเขาบอกว่าให้มา แปด กิกะไบต์นะครับ รอมหรือว่าความจุรุ่นนี้จะเริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ไปจนถึง หนึ่ง เทราไบต์เลยนะครับ ซึ่ง iPhone สิบห้า Pro Max ก็เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน ปี สองพันยี่สิบสาม นับถึงตอนนี้ก็ยังไม่ถึง สอง ปีนะครับ ส่วนสีก็จะมีให้เลือกทั้งหมดประมาณ สี่ สีนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของเขา ส่วนในเรื่องของราคานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone สิบห้า Pro Max อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็จะมีราคาจากหลายร้านมาให้เราได้เลือกซื้อกัน ไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้มีขายค่อนข้างน้อย แล้วก็ราคาอาจจะสูงนะครับ แต่บางร้านก็ยัง ราคาพิเศษ ซึ่งเราก็เลือกได้นะว่าเราสะดวกที่จะซื้อกับร้านไหน ผมมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับสำหรับร้านแรกนี้ขายโดยทางร้าน Studio เซเว่น หรือว่า Studio เจ็ด นะครับซึ่งร้านนี้เขาก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างสรรพสินค้านะครับหรือว่าเราจะมาสั่งกับ Lazada ก็ได้ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับจากราคาปกติ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ก็ลดราคาล่าสุดเหลือ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ราคานี้จะเป็นความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับก็คือความจุจะค่อนข้างเยอะเหมาะกับคนที่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอหรือว่าลงเกมเยอะนะครับก็เลือกเป็นความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกไปเลยราคาพิเศษด้วยนะครับมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีความจุมี สอง ความจุ ซึ่งวิธีการจ่ายเงินร้านนี้เราไม่สามารถเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้นะครับแต่ว่าเลือกที่จะผ่อนหรือว่าจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตจะจ่ายผ่าน mobile banking ก็ทำได้ทั้งหมดนะครับสินค้าก็จะเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย สำหรับความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์แต่ว่าก็จะมีคูปองส่วนลดสามารถเก็บมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้นะครับกดเข้าไปที่ลิงก์เลยคูปองก็จะอยู่ที่ด้านล่างนะครับดูต่อกันที่ร้านที่สองสำหรับแอป Lazada iPhone สิบห้า Pro Max ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับตัวเครื่องก็จะเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ในเรื่องของราคานะครับถ้าเป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ราคาก็จะเริ่มต้นที่ สี่หมื่นห้าร้อย บาทนะครับซึ่งก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สี แต่ว่าถ้าเป็นความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ราคาก็ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่ง เทราไบต์ หกหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับแต่ว่าก็จะหมดเป็นบางสีบางความจุ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนผ่อนได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตโอนผ่านทางธนาคารสะดวกแบบไหนเลือกได้ในขั้นตอนของการจ่ายเงิน สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับนี่เป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone สิบห้า Pro Max จาก Lazada นะครับนำมาให้ดูกัน สอง ร้าน เป็นร้านจากทาง Studio เซเว่น แล้วก็ร้านจากทาง iStudio นะครับราคาใกล้เคียงกันชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ แต่โดยส่วนตัวนะครับผมแนะนำให้เลือกเป็น สิบหก Pro Max จะคุ้มกว่านะครับเพราะว่าราคาปัจจุบันลดราคาลงมาค่อนข้างเยอะ ถ้าเป็นช่วงไม่มีโปรนะครับก็จะสามารถซื้อได้ที่ราคาประมาณ สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้าน Studio เซเว่น จากราคา สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย ก็ลดเหลือ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ราคาก็จะถูกกว่าทางด้าน สิบห้า Pro Max ด้วยนะครับซึ่งถ้าเป็นช่วงโปรโมชั่นก็จะลดลงไปอีกเหลือประมาณ สามหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่นเก้าพัน มีให้เลือก สอง สีนะครับร้านนี้ก็ไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบห้า Pro Max หรือว่า สิบหก Pro Max นะครับก็กดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าเข้าไปสั่งซื้อได้ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างสำหรับ iPhone สิบห้า Pro Max ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio เซเว่น นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ สี่หมื่นแป ดพันเก้าร้อย สำหรับความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ ถ้าเป็นความจุ หนึ่ง เทราไบต์ก็ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สี ความจุมี สอง ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ส่วนร้านที่ สอง สำหรับแอป Shopee ก็ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ iPhone 15 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สำหรับความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ ส่วนราคาจากทางด้านร้าน Banana นะครับ iPhone 15 Pro Max ก็ขายอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม ความจุสำหรับสีมีสี่สี ใครอยากจะซื้อก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro Max ชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ถ้าเป็นของ Lazada แล้วก็ Shopee ลิงก์ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ เป็นโปรโมชั่นสำหรับเดือนมิถุนายน ซึ่งก็จะมีขายเป็นบางค่ายมือถือเท่านั้น เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านค่าย True dtac นะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max มีขาย สาม ความจุ แบบแรกเป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับซื้อได้ที่ราคา สามหมื่นห้าพันสองร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า โปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ราคา สามหมื่นหกพันสามร้อย โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สามหมื่นหกพันแปดร้อย โปร แปดเก้าเก้า ราคา สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อย แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ราคา สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย ส่วนถ้าเป็นความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ก็ราคา สี่หมื่นห้าพันสองร้อย นะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สองพันหนึ่งร้อย บาท โปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ราคา สี่หมื่นหกพันสามร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย บาท แล้วก็ถ้าเป็นความจุ หนึ่ง เทราไบต์ซื้อได้ที่ราคา ห้าหมื่นสี่พันสองร้อย นะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย บาท โปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ราคา ห้าหมื่นห้าพันสามร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย บาท ซึ่งทุกโปรก็จะมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro Max ก็สามารถไปสอบถามหรือว่าไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop หรือว่าศูนย์ True dtac ห้าจี ทุกสาขานะครับ อีกค่ายหนึ่งก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ iPhone 15 Pro Max ล่าสุดจะมีขายเป็นเครื่องเปล่าไม่ติดโปรเท่านั้น ราคาก็ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าก็จะหมดเป็นบางสีบางความจุนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนั้น ตอนนี้ไม่มีการจัดโปรโมชั่นนะครับสำหรับค่าย ais ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้นะครับที่ศูนย์ ais Shop นะครับหรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดก่อนซื้อได้ที่เว็บไซต์ของเขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone สิบห้า Pro Max นะครับ เป็นราคาใหม่โปรใหม่เดือนมิถุนายน ท่านชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตล่าสุดก็จะมีเป็นของค่าย True dtac ห้าจี เท่านั้นนะครับสำหรับ ais มีขายเฉพาะเครื่องเปล่า ชอบแบบไหนก็สามารถนำข้อมูลของราคาไปเปรียบเทียบแล้วก็ตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ